โอเค สวัสดีครับ ในที่สุดก็ถึงคิวของคลิปแนะนำ Alchemist ทุบสายเจาะเกราะนะครับ ว่ามันเป็นยังไง เริ่มกันที่ความแตกต่างข้อดีข้อเสียระหว่าง Alchemist ทุบเจาะเกราะกับ Alchemist ทุบสายครินะ ว่ามันต่างกันยังไง อย่างแรกเลยที่ Alchemist ทุบสายเจาะเกราะมันมีดีกว่าสายคริก็คือ damage damage จะแรงกว่านะครับ ถ้าคุณเงาหกนะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันไม่ได้ test จริงจัง แต่ว่าถ้าเงาถ้าเงาหกแรงกว่าแน่นอน แต่ถ้าเงาไม่ถึงหกเนี่ย ไม่ได้ลองจริงจังว่ามันจะต่างกันสักแค่ไหน ก็คือถามว่า damage จาก Alchemist เจาะเกราะเนี่ยมันแรงกว่าได้ยังไง ก็มาจาก skill นี้ครับ War Axe เนี่ยเป็นเงาหกเนี่ย ตัว skill นี้บอกว่าถ้าเกิดการโจมตีธรรมดาหรือ Impulsive Slash ของเราเนี่ยติดยีนอัปเกรดก็คือไอ้ที่มัน trigger damage คูณสองอะครับ โอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนั้นน่ะ มันจะทำให้ศัตรูเลือดไหลด้วยทำความแรงเท่ากับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Int ทุกวิ แล้วติดได้สูงสุด แปด stack อันนี้ก็คือ แปด หก สี่สิบแปด เนาะ ถ้าเกิดติด แปด stack ก็วิหนึ่ง สี่ร้อยแปดสิบ Int เหมือนวิหนึ่งเรามี Impulsive เพิ่มอีกทีเลยประมาณนั้นน่ะ ก็ค่อนข้างแรงจัดนะ แล้วยังไม่พอยังมีไอเงาของ Illusion Doping ตรงนี้อีกนะ ที่อันเนี้ยมันบวก damage แบบเป็น Final Damage นะครับ ก็คือไอ Illusion Doping เนี่ยมันจะมีตัวคูณ Int ของมันอยู่เนาะ ให้ดู นี่มันจะมีตัวคูณ Int ของมันอยู่อยู่ที่ ยี่สิบ เมื่อกี้มันบวกเป็น Final Damage เลยก็หมายความว่าไอตัวคูณ Int เนี่ยก็ส่งผลด้วย เดี๋ยวผมใช้ให้ดูนะ ผมใช้ Doping แบบไม่มีเงาให้ดูก่อน สักครู่ อ่าโอเค นี่คือ Doping แบบไม่มีเงานะ จะเห็นได้ว่า damage ประมาณแสนนะ อ่า แล้วถ้าเราใส่เงาเข้ามาล่ะ จะเห็นได้ว่าสองแสนเลยเห็นไหม เพราะว่าไอตัวเงาเนี่ยครับมันบวกเป็น Final Damage แล้วถามว่าสายเจาะมันแรงกว่าสายคีได้ไง เอ้าก็สายคีก็ใส่ได้ เพราะว่า skill มันคีไม่ได้ครับ skill เนี่ยมันเป็นเจาะ อ่ะเดี๋ยวผมเปลี่ยนของให้ดูเมื่อกี้สองแสนนะ ที่สองแสนเดี๋ยวผมเปลี่ยนลองเปลี่ยนใส่ของเจาะให้ดูนะ เอผมยังมีไหมนะของเจาะอ่ะผมยังมีอยู่ เปลี่ยนใส่ของเจาะให้ดู เออเอ๊ะทำไมผมหาไม่เจอเจอละ ก็รองเท้าใช่ไหมอ๋อไม่ได้ไม่ได้รองเท้าไม่เข้าเซ็ตก็เปลี่ยนแค่สองชิ้นพอนะ หรือว่าเจาะนิดนึงละ ผมย้ายให้ดูกันสดๆเลย ว่า damage มันแรงกว่าจริง ปั่นจักรยานแป๊บนึงนะ อาจจะเบื่อๆหน่อยนะ เพราะคลิปผมไม่ได้ตัดนะ ผมทำอะไรก็จะเห็นกัน อ่ะ ยังสองแสนอยู่ แล้วถ้าเรากดใหม่ นี่ เห็นไหมว่าเป็นห้าแสนแล้ว นี่ไม่ต้องทำอะไรเลย Illusion Doping ผมห้าแสนแล้ว ก็มันง่ายๆแบบนี้เลยครับ ก็คือไอ้ skill พวกเนี้ยมันจะแรงแบบ skill เกือบทุกอย่างครับ ถ้ามันไม่ได้บอกว่าเป็น pure damage อ่ะ มันคิดเจาะครับ แล้วถ้าเกิดมันบอกมันคีได้ก็คือมันคีได้แค่นั้นครับ ทำให้ ไอ้สายทุบเจาะเกาะเนี่ย damage มันแรงนะ ก็ลองเข้าไป test damage เล่นๆดูนะ ว่ามันจะแรงสักแค่ไหนนะ เราต้องไวนิดนึงนะไม่งั้นคลิปมันจะยาวยืดมาก เพราะผมเคย test กับพีโอนี่ไว้มั้งเหมือนสายคีจะได้ประมาณสัก น่าจะวิละประมาณห้าล้านประมาณนั้นนะไม่ใช่ น่าจะวิประมาณเจ็ดแปดล้านนะ ต้องเปลี่ยนเงาให้ครบด้วยนะครับ อ่ะ มาลองดูกัน อันนี้คือที่เงาห้านะ อืม น่าจะเบากว่านะ น่าจะเบากว่าสายคีที่ผมเคยเล่น เพราะว่า เงา เงามันไม่ได้เนาะ แล้วก็ ผมการ์ดมัน support ไปทางคีด้วย ผมไม่มีการ์ดเจาะเลยนะ นี่นะ การ์ดก็ cri damage ตรงนี้ใบหนึ่งนะ แล้วยังมี พวกการ์ดกาลาปาโก้ cri rate อะไรตรงนี้อีกนะ มันไม่มีเดี๋ยวผมไม่ได้ใส่อยู่ มันใส่อยู่กับไอ้นั่นอะ แต่ damage มันถือว่าไล่ๆกันครับ แล้วก็จริงๆเคยลอง test จริงจังแล้วว่า ถ้าวอลแอกอะคือไม่เคยลองกับไอ้นี่นะ ไม่เคยลองกับสายเจาะกับสายคีก่อนเงาหก แต่ถ้าเงาหกแล้วคือเจาะแรงกว่าเยอะจริง แรงกว่ามากๆ แล้วมันยังมีตรงไหนอีกที่แตกต่างกัน ยังมีนี่อีก เวลาคุณไปเข้า เค วี เอ็ม หรือคุณไปล่าบอสอะไรอย่างเงี้ย skill พวกเนี้ยคุณใช้ได้เนี่ย demonstration เนี่ย อัพเต็มเนี่ย เอาไปเฟี้ยงได้ ใช่ Acid Terror อย่างเงี้ย เอาไปเฟี้ยงได้ครับ คือแรงเลยอ่ะ อืม Acid Demonstration นี่เราก็ใช้ได้เหมือนกัน มันจะเป็นสายที่ damage แรงมากนะ สายเจาะ ส่วนไอ้ Demonic Fire นี่อย่าไปใช้นะ เนี่ย เราสามารถใช้สาม skill นี้ได้ด้วยนะ ถ้าเราเล่นสายเจาะหรือจะ Wall of Thorns ก็ได้นะ ถ้าคุณจะล่าบอสจริงๆอ่ะ Wall of Thorns ก็วางอัดตัวบอสไปเลยก็จะแรงนะ ประมาณนี้นะสำหรับสายเจาะ ทีนี้ เราพูดข้อดีกันไปแล้ว ข้อดีหลักๆสายเจาะเลยก็คือมันแรง แล้วข้อเสียคืออะไร อย่างแรกเลยคือเงามันไม่ support นะครับ เงาตรงเนี้ย stat เงาตรงเนี้ยมันไม่ support ตรงนี้ก็เป็น cri เนาะ ตรงนี้ก็เป็น cri ตรงนี้ก็เป็น cri นะ มันจะไม่มีเจาะเลยเห็นไหม ไม่มีเกี่ยวกับเจาะเลย ก็คือเงา stat ตรงนี้ไม่ support แล้วหนึ่ง แล้วก็ ถ้าในกรณีเอายกผมเป็นตัวอย่างนะ ถ้าคุณจะเล่นแบบกึ่ง support อย่างเงี้ยไปเข้า พี วี พี อย่างเงี้ย มันก็จะใส่เป็นเซตห้าสิบตรงนี้ได้ ถ้าคุณไม่ได้เล่นขาวหกอ่ะ ทำให้คุณแบบใส่เซตเจ็ดสิบไม่ได้ ตัวเลือกการใส่ของคุณคุณจะไม่สามารถใส่เซตเจ็ดสิบลงไปได้นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ มีเรื่องอ่า Mandragora Howling นี่อีกที่เอาไว้ใช้ใน พี วี พี เป็นหลักเนี่ย มันบอกว่าต้อง cri เท่านั้นถึงจะลด cooldown หนึ่งวินะ ซึ่งตอนนี้มัน bug อยู่ damage อะไรก็ลด cooldown นะครับ damage ขาวทุกอย่าง damage ทุกอย่างที่เราทำมันลด cooldown หมดหนึ่งวิ แต่ถ้าเกิดอนาคตมันแก้ bug อะครับ สายเจาะจะใช้ skill นี้ได้ได้แย่มากอะไม่เต็มประสิทธิภาพอะ อืม ข้อเสียมันมีแค่ประมาณนี้เองนะ โดยรวมสายเจาะเป็นสายที่ดีมากนะครับ ถ้าใครอยากเล่นตอนนี้ก็เล่นไปก่อนได้เลยนะ แต่ถ้าอนาคตมันปรับเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ย อาจจะเจ็บได้นะ เพราะข้อเสียมันก็คือตัวอาชีพมันไม่ได้ดีไซน์มาให้เล่นเจาะเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปกันต่อเรื่องอะไรดี ต่อไปก็ สายเจาะอัพ skill ยังไง สายเจาะอัพ skill ยังไง เดี๋ยวผมเอาอันนี้เป็นตัวอย่างให้ดูแล้วกันสายเจาะ อัพ skill เหมือนสาย cri เลย แต่ว่าคุณต้องอัพสามท่านี้มาเต็ม แค่นั้นเอง เนี่ยสามท่าเนี่ยคุณอัพมาเต็มด้วยแล้วมาเผื่อใช้ด้วย ก็จะเล่นได้แล้ว ที่เหลือก็เหมือนสาย cri เลย ไปดูคลิปเก่าๆในช่องผมก็ได้ เล่นเหมือนกันเลย แค่เราจะพยายามใช้สาม skill นี้ช่วยเนี่ย แล้วเวลาลง พี พี อ่ะ เราอาจจะถอด skill support อ่ะ อย่างสมมุติตอนนี้ ผมใช้เป็นแบบนี้อยู่ พี พี นะ จะเห็นว่าผมเหลือหนึ่งช่องเนาะ แล้วผมก็ใช้ไอ้นี่ตรงนี้ด้วยเนี่ย คุณก็อาจจะแค่ว่าแบบว่าใส่ Acid Demo เป็น auto ไว้ตรงนี้ก็ได้แบบให้มันปา cooldown นานๆออกมาไปแหละ นานๆมาปาทีก็ได้เรื่องอยู่อะไรอย่างเงี้ย การใช้ skill ก็แค่ประมาณนี้นะ ไม่น่ามีใครสงสัยอะไรมากเนาะ ต่อไปก็สายเจาะทำของยังไง อ่ะทำของยังไง ใส่ของยังไงดี ผมว่าใส่แบบผมได้นะ เซตนี้ก็ใส่ได้นะครับ ไปต้องบอกว่าไงดีครับ คุณไปดูคลิปไอแนะนำของสวมใส่ อี พี หนึ่งเลยอะก็คือใส่เหมือนสายคีได้ทุกอย่างเลยนะ ใส่เหมือนสายคีได้ทุกอย่างเลย แต่คุณแค่เปลี่ยนของขาวเป็นของขาวเจาะ แค่นั้นเอง มันก็เล่นได้เหมือนกันเลย คุณจะเล่นขาวหก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แบบนี้ก็ได้ หรือคุณจะเล่นขาวสามแบบ หนึ่ง สอง แล้วอาวุธเป็นขาวสาม แล้วตรงนี้เป็นประดับฟ้าสองชิ้นก็ได้ คือมันปรับเปลี่ยนได้หมดเลยครับ แค่เปลี่ยนจากเจาะตรงนี้เป็นคลีนะ ไม่ใช่แค่เปลี่ยนจากคลีคลีตรงที่ใส่สีขาวเนี่ยเป็นเจาะ มันก็เล่นได้แล้ว ใส่ของได้เลย การ์ดแนะนำแบบไหน ผมแนะนำให้เล่นธาตุไฟ เพราะว่า skill เจาะเนี่ยมันจะมีหลายท่าที่เป็นธาตุไฟ อย่างเช่น skill เนี่ยมันบังคับเป็นธาตุไฟ skill เนี่ยมันบังคับเป็นธาตุไฟ ไอ้ skill เนี่ยมันเป็นธาตุอาวุธ เราก็กดใบไฟได้ อ่ะ ก็สอง skill นี้มันแรงอ่ะเนาะ เราก็เลยควรจะไปธาตุไฟนะ การ์ดที่อาวุธก็ควรจะเป็นการ์ดธาตุก็เชลฟิตนะ เชลฟิตก็ใบนี้เนาะ คนก็น่าจะรู้จักอยู่แล้ว Shellfish นี่ Shellfish การ์ดอาวุธ Shellfish การ์ดเสื้อการ์ดรองเท้าไม่ได้มีความแตกต่างนะครับ การ์ดประดับประดับถ้าคุณจะ พี พี คุณก็ต้องใส่กันสถานะอะไรของคุณตามสูตรปกติ มีกันตันกัน frost อะไรพวกเนี้ยตามสูตรของมันปกติ แต่ถ้าคุณจะบอกว่าเอ้ยพี่ผมจะรีด damage คุณมีเนซึโกะไหมอ่ะมันแพงอยู่นะ แต่ถ้าคุณไม่มี มันจะมีใบอื่นใช้แทนได้ไหม มันก็มีนี่ไงด้าแดงเนี่ยถ้าคุณมีด้าแดงเนี่ยได้ธาตุไฟ ส่วนการ์ดหัวถ้าจะเอา damage เนี่ยก็ยังไม่เห็นที่ดีกว่าใบนี้นะ ยังไม่เห็นที่ดีกว่าใบนี้ ก็ใช้เนเรตไป ก็ควรจะใส่โล่อะไร วนกลับไปเรื่องโล่ โล่ทองเราควรใส่ชิ้นไหนดี ถ้า attack speed น้อยกว่า เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้ามันน้อยกว่า เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แค่ หกร้อย อะไรเงี้ย ผมว่า Rose Shield ยังไม่เหมาะ ผมแนะนำให้คุณใส่เป็น Sacred Mission ไปก่อน ใส่ชิ้นนี้ไปก่อน แต่ถ้าเกิดมันแบบว่าคุณใส่ Sacred Mission แล้วมันได้ประมาณ เก้าร้อย อะไรเลยอย่างเงี้ย มันเริ่มล้นอย่างเงี้ย คุณสามารถเปลี่ยนใส่ Rose Shield ได้ ถ้าเกิดเปลี่ยนใส่ Rose Shield แล้ว Attack Speed ไม่ต่ำกว่า เจ็ดร้อย นะ ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าคุณมีทั้งสองโล่คุณลองไป test damage ดูก่อนครับ แล้วก็โล่ทัวร์เป็นโล่ที่ใช้ได้เสมอ แต่เจาะคุณอาจจะขาด ถ้าคุณใส่โล่ทัวร์นะ อืม แล้วก็ชิ้นนี้ก็ใช้ได้ ชิ้นนี้ก็โอเค อ่ะ โล่ โล่ทองที่เหมาะๆนะ โล่ขาวผมน่าจะไม่ได้แนะนำนะ ประดับก็เอาแรงที่สุดเป็นประดับอินสองข้างเนาะ จะฟ้าจะทองก็ได้ แล้วก็ใส่เซตขาว ถ้าเกิดจะใส่เซตขาวสามชิ้นจริงๆ ก็แนะนำเป็นหนึ่ง สอง สามตรงนี้นะ ถ้าจะ พี พี ก็แนะนำเซตนี้เลยนี่แหละ เซต เซต ไอเซต เซตห้าสิบเลย เซตโอซิริสเลย เนี่ย เซตเนี้ย ถ้าจะ พี พี นะ ก็แนะนำเป็นเซตนี้เลย แต่ถ้าจะตีบอสเนี่ย ว่าเซตขาวร้อยสิบถือว่าเป็นทางเลือกที่โอเค ปาทาดิส นี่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  ใช่หรือไม่ นี่ เซตขาวร้อยสิบเป็นทางเลือกที่โอเคนะครับ ใช้ได้นะครับ เซตขาวร้อยสิบก็โอเคเลย ก็ต่อไปอะไร ต่อไปเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยง เพชร ควรใช้อะไร เพชรเนี่ยผมแนะนำอยู่ตัวเดียวเลยนะตอนนี้นะ ก็คือ Desert Wolf อืม แต่ถ้าคุณรวยกบดีกว่าเสมอ แต่เราจะไม่พูดถึงกบนะ เพราะว่ามันต้องรวยมากๆ อ่ะ Desert Wolf ของดี Attack ไม่ได้ใช้ Physical P Defense เราได้ใช้ เจาะเราได้ใช้ Haste เราได้ใช้ P Reduct เราก็ได้ใช้บ้าง P Bonus เราได้ใช้อยู่แล้ว ถ้าเกิดจะให้แนะนำว่าให้รียังไง ก็ดูตามของครับ แต่แต่โดยส่วนใหญ่แล้วอ่ะเจาะมันจะขาดนะสายเนี้ย พยายามรีให้ได้เจาะเยอะๆ กด Attack ลงให้ต่ำๆ แล้ว Haste ก็สำคัญนะ Haste มีดีกว่าไม่มีเสมอ เราไม่ได้อยากได้ Haste ขนาดนั้น แต่มีให้ใช้ก็ดีครับ หมานะครับ เป็นทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับสายเจาะเนาะ แล้วไม่งั้นไปอีกทีก็คือไปกบเลย ซึ่งแพงมาก โอมุนเลี้ยงตัวอะไรดีครับ ผมว่ามันเหมือนกันนะ ถ้าคุณอยากจะ PVP เก่งๆ ผมยังมองว่าแกะยังเก่งกว่าอยู่ แต่ก็น้องลิฟแล้วเปิด Risk Mode ก็น่าจะพอได้นะ อ่า เราอธิบายเรื่องโฮมุนกันนิดนึงนะ ถ้าเกิดเราเปิด Risk Mode ตรงเนี้ยโฮมุนจะไม่มีวันตายนะครับ แล้วพอโฮมุนไม่มีวันตายเนี่ย ตัว Passive skill ที่สามของโฮมุนเนี่ยก็คือ skill เนี่ยมันจะยังทำงานอยู่ ของลิฟเนี่ยมันจะใช้ได้นะ ก็คือเวลาเราติด slow ติด ติด slow ติด frost ติดล็อกขาติด stun เนี่ยมันจะแก้ได้แล้วมันจะ immune สถานะนะสามวินานสิบสองวินะ เปิด Risk Mode ถ้าให้แนะนำก็คือคุณทำน้องลิฟไว้ที่สองดาวก็พอครับสองดาวแล้วแบบว่าเวลอะไรก็ได้อะเพราะเปิด Risk Mode มันไม่มีวันตายอยู่แล้วครับ ก็ใช้ได้นะ ก็ถือว่าเป็น mini panacea cooldown สิบสองวิ ส่วนแกะเนี่ย จะเป็นเรื่องเพิ่มความอึดมากกว่า แล้วถ้าเกิดแกะเวลเต็มเนี่ยสามดาวเวลเต็มเลยนะ มันก็คือต้องเต็มจริงๆอ่ะ มันก็น่าจะเก่งพอสมควรนะ น่าจะพอใช้ได้ในระดับที่โอเคแหละ ใช้คำนี้แล้วกัน น่าจะพอใช้ได้ดี ส่วนวุ้นกับวุ้นวุ้นกับไอฟิเลียเนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำนะสองตัวนี้ผมไม่ค่อยแนะนำแล้วเราจะมีอะไรต้องพูดถึงอ่าออฟแมวออฟแมวยังไงดีครับพี่สายเจาะ ผมแนะนำให้ออฟแมวเนี่ยเป็น Int หมดเลยนี่แหละ คุณก็เป็น Int ไปหมดเลย แล้วประดับเนี่ยมีตัวเลือกโยกไปไฟได้ ประดับสามารถเล่นไฟได้ แต่ที่ที่เหลือเนี่ยให้เป็น Int ไปให้หมด แล้วก็ผสมวิทย์ตามความจริงจังของคุณใน พี วี พี ถ้าคุณรู้สึกว่าเออคุณอยาก พี วี พี เก่งเนี่ย คุณก็ควรมีวิทย์พอที่จะยืนได้ คุณต้องไม่ใช่คนที่นิ่มที่สุดในตี้ครับ ควรจะมีวิทย์พอที่จะแบบว่าในจังหวะที่คุณตายไม่ใช่คนแรกๆควรจะตายเป็นคนที่สามอะไรเงี้ยกำลังดี แล้วออฟแมว haste ก็พอได้นะ แต่ก็ไม่ค่อยแนะนำนะ อย่างออฟออฟแมว haste เหมือนผมอย่างเงี้ย ถ้าเกิดเพราะว่าเราไม่มี haste ต้นเท่าไหร่ไงเดี๋ยวผมให้ดูนะ ชิ้นนี้นะออฟแมว haste แบบนี้นะ ก็พอได้นะ ออฟไว้สักแถวสองแถวไม่น่าเกลียดนะ พอได้ถือว่าพอได้ จริงๆคุณออฟไว้สักสามแถวอะไรเงี้ย เป็นมอลล็อกมอลล็อกเวลสิบสามแถวเงี้ยก็ไม่น่าเกลียดครับ ไปล่าบอสอะไรก็จะทำให้สามารถปาไฟปากดอะไรได้บ่อยขึ้นนะ ว่าไม่แย่ แล้วจะมีอะไรอีกไหม ผมนึกก่อนนะ skill เงาใช้เป็นตรงไหน อันนี้ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วมั้ง ก็ตีตีบอสใช้อันนี้นะ เก็บเวลใช้อันนี้ พี วี พี ใช้อันนี้ ก็อันนี้ พี วี พี ใช้อันนี้ เก็บเวลใช้อันนี้ ตีบอสก็ใช้อันนี้เหมือนกัน อันนี้ก็ใช้อันนี้ตลอดนะครับ ใช้อันนี้ตลอดเลย Illusion Doping สอง เท่านั้น ส่วนช่องเนี่ย พี วี พี เนี่ย คุณจะมีทางเลือกว่าคุณจะใส่ War Axe หรือคุณจะใส่ Painkiller ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณตายบ่อยจนเกินไปอ่ะ War Axe อาจจะไม่จำเป็นขนาดนั้นใน พี วี พี นะ เพราะอย่าลืมว่าคนที่ตายคือคนที่ไม่มี damage นะครับ ก็อาจจะเอา Painkiller มาช่วยได้ ถ้าคุณรู้สึกคุณตายบ่อยจนเกินไป แต่ล่าบอสเนี่ยก็คือ War Axe เท่านั้น คิดว่าน่าจะครบทุกอย่างนะ ผมว่าข้อมูลน่าจะครบถ้วนนะ ยังไงก็ ถ้าสงสัยอะไรเพิ่มเติมเนี่ย หรือผมตกตกหล่นเรื่องอะไรไปเนี่ย คอมเมนต์ถามก็ไม่ได้นะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เราก็ตอนนี้มาถึงหกร้อยกว่า sub แล้วเนาะ ก็ขาดอีก นิดนึงมั้ง ให้มันถึงพัน sub นะครับ ยังไงก็ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ